คุณผู้ชมเริ่ม list ออกมาบ้างหรือยังคะว่าปี 2568 ที่เราจะกำลังจะยื่นภาษีกันเนี่ยเราจะได้ลดหย่อนค่าอะไรบ้าง ค่าลดหย่อนส่วนตัวค่าลดหย่อนสำหรับพ่อแม่ ค่าลดหย่อนลูก หรือแม้กระทั่งกองทุนที่เรามี เราใช้สิทธิ์ไปครบแล้วหรือยังบางคนบอกว่า คิดตอนนี้ก็ไม่ทันซะแล้วสิ แต่ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมหรือว่า list มาทั้งหมดแล้วหรือยังคะว่า สรุปแล้วสิทธิ์ในการที่เราจะไปลดหย่อนภาษีสำหรับปี 2568 มีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขและเราได้เตรียมพร้อมไปแค่ไหนบ้าง อย่างนั้นเลยใครยังไม่ทำไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันนะคะว่าสรุปการลดหย่อนสำหรับปี 2568 มีอะไรบ้างไปติดตามคอนเทนต์นี้กับ Finansia กันค่ะ
ใครที่กำลังจะยื่นภาษีในปี 2568 นะคะ อย่าเพิ่งรีบไปค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แผนผิดเราอาจจะเสียเงินเกินความจำเป็นไปหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว
ในปี 2568 นะครับ มีทั้งลดหย่อนทั้งของใหม่แล้วก็ของเดิมที่เปลี่ยนเงื่อนไขนะ ใครไม่อยากพลาดสิทธิ์นี้ คลิปนี้ฮีโร่จะเล่าให้ฟัง
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาปูภาพรวมกันก่อนค่ะว่าในปี 2568 ในส่วนของภาษีเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนทั้งชุดนะคะ แต่ว่ามีการเน้นหนักนะคะ ในส่วนของที่ภาครัฐเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือ 1. ทำให้กติกาเนี่ยชัดเจนมากขึ้นค่ะ และ 2 นะคะ เน้นการออมและการลงทุนในระยะยาว และ 3 ค่ะ คือทำระบบนะคะเพื่อปูทางไปยังส่วนของระบบใหม่ที่เรียกว่า TISA ในปี 2569 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่วางแผนมาดี ก็ยังสามารถลดภาษีได้เยอะเลย โดยที่เราต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกนั่นเองค่ะ
ซึ่งกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มลดหย่อนพื้นฐานนะซึ่งหลายคนจะมองข้ามนะครับแต่เป็นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็เป็นผู้มีเงินได้เนี่ยจะลดหย่อนส่วนตัวได้ 60,000 บาทอันดับที่2คู่สมรสเนี่ยจะลดหย่อนได้ 60,000 บาทกรณีคู่สมรสไม่มีเงินได้นะครับ ส่วนข้อที่3นะครับบุตรเนี่ยได้คนละ 30,000 บาทหรือว่าคนละ 60,000 บาทสำหรับบุตรตั้งแต่คนที่2เป็นต้นไปที่เกิดในหรือหลังปีพ.ศ. 2561ข้อที่4นะครับค่าฝากครรภ์และค่าคลอดบุตรตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 60,000 บาทต่อครรภ์ส่วนข้อที่5นะครับอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาคนละ 30,000 บาทสำหรับการอุปการะบิดามารดาของตนเองหรือของคู่สมรสที่ไม่มีเงินได้ครับส่วนข้อที่6นะครับอุปการะเลี้ยงดูคนพิการหรือคนทุพพลภาพคนละ 60,000 บาทครับ
และข้อที่ 7 ค่ะ เบี้ยประกันสุขภาพของบิดามารดาค่ะ เราสามารถนำมาลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงค่ะ แต่ไม่เกิน 15,000 บาท ซึ่งเป็นบิดามารดาของตนเองหรือของคู่สมรสก็ได้นะคะ และข้อที่ 8 นะคะ เป็นเบี้ยประกันสุขภาพของตนเองค่ะ ซึ่งก็นำมาลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 25,000 บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาลดหย่อนตรงนี้เนี่ยต้องเอามารวมกับตัวประกันชีวิตด้วยนะคะ ดังนั้นข้อที่ 9 ค่ะ เบี้ยประกันชีวิตจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ หรือตามที่จ่ายจริงนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือใครที่มีบ้านนะคะ มีดอกเบี้ยเงินกู้ยืมเพื่อซื้อหรือเช่าซื้อของบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ตามที่จ่ายจริงแต่นำมาลดหย่อนได้ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลยค่ะ เพียงแค่ว่าถ้าเรามีสิทธิ์นะคะ เราก็สามารถใช้สิทธิ์ให้ครบนะคะ ไม่งั้นจะเสียสิทธิ์ทันทีค่ะ
ส่วนกลุ่มที่2นะครับก็คือค่าลดหย่อนเพื่อการออมและก็การลงทุนนะครับซึ่งเป็นแกนหลักของปี 2568 เลยครับผมซึ่งตัวแรกก็จะเป็นตัวของ RMF นะครับจะลดหย่อนได้รวมสูงสุดเนี่ย 500,000 บาทเลยครับแต่ต้องซื้อต่อเนื่องและก็ต้องถือยาวถึงอายุเนี่ย55 ปีเลยทีเดียว ตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวของไทย ESG ครับซึ่งจะลดหย่อนได้สูงสุด 300,000 บาทถือแค่ 5 ปีไม่ต้องซื้อแบบต่อเนื่อง ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็นตัวใหม่เลยครับเขาเรียกว่าตัวไทย ESGX ซึ่งเป็นตัวใหม่ในปี 2568 เลยครับจะนับเงินลงทุนใหม่นะครับลดหย่อนได้ 300,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นเงิน LTF เดิมสับเปลี่ยนลดหย่อนได้ปีแรก 300,000 บาทครับที่เหลือจะทยอย 4 ปีครับปีละไม่เกิน 50,000 บาทเป็นจำนวนเท่าๆกันและจุดสำคัญนะครับในปี 2568 นะครับ SSF ไม่มีแล้วนะครับใครที่เคยใช้ SSF ต้องปรับแผนใหม่ทันทีนะครับ
กลุ่มที่ 3 ค่ะ เป็นกลุ่มค่าลดหย่อนพิเศษที่ได้มาจากนโยบายของทางภาครัฐค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็ค่าสินค้าและบริการที่เป็น Easy e-Receipt 2.0 ที่เรามีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2568 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการซื้อสินค้าและก็บริการทั่วไปนะคะ ลดหย่อนได้ 30,000 บาทค่ะ และต่อไปก็คือ OTOP ค่ะ หรือวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็ซื้อเพิ่มได้อีก 20,000 บาทนั่นเอง ต่อมาค่ะ นั่นก็คือค่าที่พักและก็ค่าบริการของร้านค้าร้านอาหารนะคะ ภายในประเทศค่ะ โดยเฉพาะนะคะค่าที่พักและร้านอาหารที่เป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มที่จ่ายตั้งแต่ 29 ตุลาคม 2568 ถึง 15 ธันวาคม 2568 ค่ะ ในส่วนนี้นะคะลดหย่อนสูงสุดได้อยู่ที่ 20,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวในจังหวัดเมืองรองนะคะ ก็สามารถนำมาลดหย่อนได้ถึง 1.5 เท่าเลยค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็เหมาะกับคนที่มีการจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกให้ถูกประเภทนะคะ ก็จะช่วยลดหย่อนเรื่องภาษีได้อีกค่ะ
แล้วก็จะมีจุดคนที่พลาดกันบ่อยๆนะครับ1ก็คือใบกำกับภาษีไม่ใช่ e-tax invoice จริงนะครับอันดับที่2วันที่ในใบกำกับภาษีนี่จะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่กำหนดด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมชื่อและก็เลขที่ผู้เสียภาษีเนี่ยจะต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมแจ้งธนาคารบลจ.หรือบริษัทประกัน ให้ส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรด้วยนะครับอย่าลืมตรงนี้นะครับถ้าลืมแล้วจะใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับผม
เดี๋ยวเรามาสรุปความต่างจากปีก่อนแบบสั้นๆกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรามี Easy e-Receipt 2.0 นะคะที่ชัดขึ้นใช้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็อันที่2ค่ะก็คือตัว Thai ESGX นะคะ ซึ่งนำมาดันเป็นแกนหลักในการนำมาเรื่องของการออมและการลงทุนจริงๆนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ ตัวกองทุน SSF นะคะหายไป ซึ่งถ้าเกิดใครมีก็ต้องปรับแผนเนาะ
ครับ
นะคะ ใครวางแผนปีนี้ดีนะคะ เราสามารถต่อยอดในปีหน้าได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ดังนั้นลดหย่อนปี 2568 ไม่ได้ยากนะครับ แต่ต้องอัปเดตและก็เลือกให้ถูกนะครับ ถ้าคุณใช้สิทธิ์ครบลดภาษีได้ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นการวางรากฐานการออมระยะยาวได้อีกด้วยนะครับผม และพี่ๆนักลงทุนคนไหนอยากฟังเรื่องราวการลงทุนแบบไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Finansia Hero และพบกันใหม่ลงทุนเบาๆวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน รายการนี้ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้น เป็นการนำเครื่องมือมาใช้เพื่อประกอบการบรรยายเท่านั้น
ติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าชอบยังไง ถ้าติดตามกันแล้วแบบว่าอยากให้เราทำข้อมูลตรงไหน เพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ติดตามกันได้กับ Finansia Hero ค่ะ